พระเจ้านั่นแหละก่อน
ครับสวัสดีครับคุณพ่อฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับ ที่ หมอลำทุกคนที่ทาง สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นได้เห็นความสำคัญกับพวกหมอลำทั้งหลายทั้งปวง ที่จะขับเคลื่อนเข้าสู่ระดับสากลนั้นเป็นความภาคภูมิใจของพวกพ่อพ่อแม่แม่ที่ คุมหมอลำทั่วภาคอีสาน เห็นว่าหมอลำทางกระทรวงวัฒนธรรมวัฒนธรรมทุกจังหวัดได้ร่วมกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับหมอลำทุกแขนงทุกประเภทนะครับดีใจมากที่ หมอลำ ขยับขึ้นไปเป็น สากลโลกก็มีความภาคภูมิใจใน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 แขนงหมอลำของพวกในภาคอีสานของพวกเราฉะนั้นพวกหมอลำทุกประเภท ก็มีความยินดีที่จะต่อยอดให้ลูกให้หลานได้สืบสานจรรโลงศิลปะวัฒนธรรมไปสู่สากลโลกครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางชวราหานสุริ คณะหมอลำ รัตนศิลป์ตาไทยราชเป็นหมอลำพื้นหมอลำเรื่องต่อกรค่ะ เป็นคณะที่สืบทอดมายาวนานก็ดีใจที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นว่าจะช่วยผลักดันให้หมอลำ ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์ให้ดีขึ้นให้ไปสู่ระดับโลกหรืออะไรยังไงเนี่ยหมอลำก็ดีใจทุกๆคนค่ะดีใจมากๆเลยค่ะขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ราตรีศรีวิไล บงสิทธิพรค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง หมอลำกรหมอลำประยุกต์ค่ะ แล้วก็นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นขอเป็นตัวแทนศิลปินเมืองขอนแก่นและทั่วภาคอีสานค่ะ ตอนนี้เหตุการณ์ของ หมอลำนะคะ จากหลังโควิดมานี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นตามลำดับ ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็พวกหมอลำก็กระตือรือร้นโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็สนับสนุนด้วยดีโดยเฉพาะงานนี้ที่เราจัดสัมมนาแล้วก็เราจัดแสดงร่วมกับงานใหม่นี่รู้สึกว่าภาคภูมิใจแต่อย่างไรก็จะฝากไปถึงศิลปินทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหมอลำกลอนลำเรื่องลำหมู่ลำอะไรทุกสาขา ถ้าหากเรามีความรัก ความสามัคคีความเข้าใจกันมีอะไรช่วยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันหวังว่าทุกอย่างจะดีตามลำดับและก็ อย่างผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพูดว่าเราจะก้าวเข้าสู่ ยูเนสโกหรือจะเข้าสู่ถึง มรดกโลกเราจะต้องเกิดที่จากตัวหมอลำเพราะฉะนั้นก็ยังกราบขอบพระคุณทุกคนและกราบกราบฝากถึงทุกคนว่าพวกเราจะต้องก้าวไปด้วยความระมัดระวัง คำว่าความระมัดระวังเราจะเป็นมรดกโลกเราจะต้องเข้าสู่มรดกโลกโดยสง่าผ่าเผยโดยยึดรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมค่ะฝากถึงทุกท่านทุกคนเครือข่ายทุกท่านกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ศิลปินแห่งชาติที่มาร่วมงานที่ขอนแก่น ตรงนี้ค่ะร่วมงานใหม่ร่วมงานทุกอย่างที่เมลาตีเป็นเจ้าภาพในนามเจ้าภาพหรือตัวแทนเจ้าภาพจังหวัดขอนแก่นขอกราบขอบพระคุณศิลปินทุกท่านและกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะที่สนใจศิลปะการแสดงหมอลำขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ